ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมผม SWKT Studio วันนี้เกม Minecraft Piexlmon ใน part ที่ แปด แล้วนะครับผม เนี่ยหลังจากที่หายไปมากกว่า สาม วันเป็นไงคิดถึงกันไหมผมละคิดถึงมากเลย อยากจะ กลับมา เล่นนะครับ ส่วนเราก็ผมไปซื้อบอลมาเพิ่มแล้วนะ เป็น Ultra Ball นะครับ อีก ยี่สิบ ลูก เอาเป็นว่าถ้ามันไม่ได้ part เนี้ยก็คือพอแล้ว <laughs> ไม่จับไปแล้วเฮ้ย นี่มันโคลิง มาเลย เราจะ part นี้เหมือนเดิมนะครับ หาโปเกมอนบินเหมือนเดิม อ่ะ เราจะนั่นเป็นโปเกมอนที่ชื่อว่าสวาน่านะครับผมท่านผู้ชมที่เป็นบินนั่นนะ อ้าวไปไหนละเอาอยู่นู่น เหมือนเดิม นี่มัน มุกุฮอกคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่แหละ เราจะเอามุคุฮอกตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม มุคุฮอก นี่แหละครับท่านผู้ชมเราจะจับมุคุฮอกนะครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมเหมือนเดิมมันหมุนท่านผู้ชมมันหมุนแสดงว่าอยากให้เราจับ เอา นี่ไงมูคูฮอกไอ้มูคูเบิร์ดท่านผู้ชมไม่ใช่มูคูฮอกมันน่าจะบินได้นะตัวนี้ใช้เอ่อต้องน่าจะเอาเป็นซาจินะท่านผู้ชมเพราะเวลมันน้อยมาก โอ้ย เจ็บนะ ใช้ Quick Attack อือหือดีแหละที่มีซาจิไว้คอยตอดเวลมัน Quick Attack โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะจับมันเลยแล้วกันมันน่าจะบินได้นะถ้าบินไม่ได้ก็กลับเข้า อืมนั่นแหละไป พี ซี ไปเลยครับ Ultra Ball มันเวลน้อยนะจับง่ายกว่าตัวอื่นนะท่านผู้ชม ได้ไหม เรียบร้อยแล้วได้มุกคูเบิร์ดมาแล้วท่านผู้ชม ส่วนชื่อนี่เดี๋ยวผมค่อยตั้งนะครับผม The Crown Watcher มันมันขี่ไม่ได้อ้า มันขี่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เอ็งขี่ไม่ได้อ่ะโอ้โหไปเก็บ เก็บท่านผู้ชม ทำขี่ไม่ได้ก็ เก็บ ปักหาน ปักห้าขวดดอกมันขี่บ่ได้ ไปหาต่อท่านผู้ชม เราจะหากันให้ได้ part เนี้ยไม่ได้เราไม่เลิกนะ เราจะลองออกเดินทางไปอีกหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นอัพร็อก และนี่คาโมเมะนะท่านผู้ชมมูลสปิน โอ้ยไม่ได้แก หมุนสปินซะแม่ ฮึบ อืม ฮึบได้ละท่านผู้ชม ปั๊บปั๊บ แม่เสียดายมันขี่ไม่ได้แล้วมันเก็บเข้าบล็อกไปเลยท่านผู้ชม ชิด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  เฮ้ยเออ ก็ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราตายนะครับผมผมก็เลยขออนุญาตเสกสี่อย่างนี้เพราะของที่เดี๋ยวมันตกลาวาหมดเลยนะท่านผู้ชม โอ้ เหนื่อยชิบหายเลยดีนะโต๊ะคราฟตรงนี้มันยังอยู่นะท่านผู้ชมเราจะคราฟของเท่าที่มีได้นะ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่เดิมแล้วครับเพื่อที่จะดูว่า ของมันยังอยู่ครบไหมนะ หมายถึงของอะไรที่มันยังเหลืออยู่บ้างพูดดีกว่า แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เราต้องทำมันทำใหม่หมดเลยนะ ไอ้ผมไม่เห็นลาวาถ้าผมกดชิปเมื่อกี้ผมก็ตายนะท่านผู้ชม โอ้ ฮ่าฮ่าเอ้า ทำไมมันไม่แตกวะ เซิร์ฟเหมือนจะแหลกเลยท่านผู้ชม โอ้ไปไกลเลยพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนะ อู้ นั่นมันร่างวิวัฒนาการของตัมมินะครับท่านผู้ชม มันชื่อว่าจาราโคนะถ้าไม่ผิด ใช่ไหม เลเวลสามสิบห้าโอ้โหเยอะ จำได้เลยจุดที่เจอเอนเต้เยอะๆเฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชม กระบอกที่เราไม่ได้เก็บแม็กอีเทอร์ โอ้โห แล้วไกลด้วยนะ นู่นนะท่านผู้ชมเราตายล่าสุด สี่พัน กว่าเมตรนะท่านผู้ชม โอ้ยไม่อยากคิดเลยเว้ย อ่าเดี๋ยวผมจะตัดไปทีตอนที่ถึงตรงนั้นแล้วนะก็ท่านผู้ชมครับระหว่างที่ผมกำลังเดินทางนะครับผมเดินทางกลับไปจุดตายล่าสุดของเรานะนู่นนะครับตรงนู้นนะอีกประมาณ สามหมื่น เมตรผมก็ได้มาเจอหมู่บ้านของนี่นะครับผมเป็นหมู่บ้านทะเลทรายนะนี่ผมก็จะมาซื้อบอลด้วย ในฮิลบอล ผมเจอนะท่านผู้ชมผมก็เลยแบบมาแวะทักทาย มีอะไรมั่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชม เดินทางมาไกลมากไกลจนเหนื่อยท่านผู้ชมบอกเลย แล้วก็มีแค่ อ่ะ pickaxe pickaxe ไม่ได้ craft หรอวะแต่ craft ตรงนี้เลย เป็นการเริ่มต้น part ที่กลับมาได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอ้ยเดี๋ยวซิในไหนมีอะไรมั่ง ไม่มีมีแต่ผู้คนอาศัยอยู่ อ่าแย่จัง เดี๋ยวขุดแล้วเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะท่านผู้ชมเราก็ต้องแบบ กลับไปที่เดิมหรือว่าเราจะไม่กลับไปที่เดิมท่านผู้ชมเราจะแบบหาใหม่ๆ หาสถานที่ใหม่ดูนะท่านผู้ชม เฮ้ยบอกเลยขี่ตะมูจนเมื่อยอ่ะวันนี้ เหนื่อยจริงๆแม่ง ที่นี่เป็นเป็นไบโอมทะเลทรายนะครับผมเอ้ยกะละกะละ เฮ้ยพวกนี้โปเกมอนหายากนะท่านผู้ชม กะละกะละ
Cubone. Diglett.
อู้นั่นมัน shiny หรือ mega วะ ไอเป็นเกนชินกราดอนนะครับผม โอ้เนี่ยท่านผู้ชมตัวนี้นะกราดอนจะเกิดนะเฮ้ยท่านผู้ชม กราไบนะท่านผู้ชมอันนี้พัฒนาไปกราเบียสผมชอบมากตัวนี้ กราไบใช้เอ่อ Fire Spin ใช่ท่านผู้ชมใช้ Fire Spin นี่แหละเฟี้ยวสุดละ Fire Spin โอ้ยมันตีแล้วเจ็บเหมือนกันนะมันใช้ double team นะท่านผู้ชม Fire Spin อุ้ย Dual Chop นะครับผม อีกรอบหนึ่ง Fire Spin เอ้ยนี่นะท่านผู้ชม อะ Critical Hit เฮ้อแม่นำเดชตามิ แต่เดี๋ยวเราใช้โปเกบอลนะครับผมใช้เป็น ไปเลย Ultra Ball ฉันเลือกนาย นี่ ปาไปเลยกาไบจะพัฒนาการลากเป็นกราเบียสนะครับท่านผู้ชม โอ้แตกเราต้องจับไม่ได้ท่านผู้ชมตัวนี้ Ultra Ball ตายไหมได้ไหม ตายแล้วท่านผู้ชมกาไบ ว้าวเราได้กาไบมาแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่าวิธีการล่าเป็นกาเบียสนะซึ่งเป็นโปเกมอนที่ดีมากเลยนะ ส่วนตัวผมชอบ แหม อ้าวขี่ได้ด้วย ขี่ได้ด้วยท่านผู้ชม กาไบสามารถขี่ได้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> ต้มเตี้ยมน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราเราจะไม่ใช้น้องดีกว่าเราใช้เป็น ตะมุตัวเดิมของเรา เออเออล่วงล่วง อ้าวติดโอ้ โอ้ติด ปาบ ไปกันต่อเลยท่านผู้ชมในทะเลทรายนี่ เออ ยาคุเดะนะท่านผู้ชมเฟรมชาร์จ แม่น้ำเดือดเอ้ยนั่นโปเกบอลแอบเห็นนะเว้ย นั่นแน่โปเกบอลมาแอบอยู่ซะด้วย เมลนะครับผมเป็นเวลเมลนะครับท่านผู้ชมมันก็คือจดหมายนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก ถ้ากลาดอนเกิดนี้จะเป็นไงวะเนี่ย อืมตะขาบอีกแล้ว อันนี้ชื่ออะไรวะนะมองไม่เห็น อ่า ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราอยู่บริเวณนี้นะเมื่อกี้ผมผมเราถึงทำยังไงแล้วผมก็ได้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้เรากลับมาละ ก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ของเราก็ยังมีน้อยเหมือนเดิมนะ <laughs> ใช่แล้วผมว่าจะเราจะผจญภัยกันขนาดนี้แหละท่านผู้ชม เออ กีตาร์เฟรมชาร์จ ตายแล้วนะครับผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ย Tesla what is that gone sure thanks thank you แปลว่าอะไรไม่รู้ ก็ เราจับกาไบได้แล้วท่านผู้ชมใช่จำได้ละ นี่น้องกาไบผมไม่รู้ว่ามันวิวัฒนาการตอนเลเวลเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการ เดินดูแถวนี้เผื่อมีโปเกมอนน่าจับและโปเกมอนที่อาจจะบินได้นะครับท่านผู้ชม อืม ยาคูดาบาคูด้านะครับผมที่เลเวลแค่เลเวลสามสามแต่ตัวนิดเดียว โอ้โปเกบอล ได้ มาโกเบอร์รี่นะท่านผู้ชม แล้วขี่กาไบไปนะท่านผู้ชม ส่วนชื่อผมยังไม่ได้ตั้งนะ เดี๋ยวเอาไว้ตั้งใน part หน้าถ้าผมคิดได้แล้วนะ เราจะออกเดินทางกันไปก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย แต่นี้มันไม่มีโปเกมอนที่มันบินได้สักตัวเลยได้ยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชม มีหนองน้ำวิเศษเลย นึกว่าหนองน้ำวิเศษ วิคอนะท่านผู้ชม ทำอะไรได้ไหมเนี่ย ตัวนี้มันเดินทางเร็วกว่าตะมุอีกมั้งเนี่ย รู้สึก รู้สึกไปเอง จะว่าไปโปเกมอนน้ำเราก็ยังไม่มีนะท่านผู้ชม อาจจะต้องจับมาสักตัว อ้าวมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงนี้ด้วย ผมไม่ได้ดูใน map เมื่อกี้ โอ้ เก็บเก็บเก็บมาให้หมดก่อน เพราะตอนนี้เราไม่มีอะไรเหลือแล้วท่านผู้ชม อ่า ปึ๊บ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  เก็บไปกันต่อท่านผู้ชม อืม แต่ผมอยากกลับไปที่เดิมนะท่านผู้ชมเพราะว่าเรายังสำรวจไม่หมด ข้างหน้าก็มีเกาะเรือ เอ้า เอ้าเรือผมหายไปแล้ววะ อ่าเวแล้วจอดไว้นู่น โอ้ยงั้นก็ต้องขุด เพื่อคาบเรือโอ้ แม่งไอเราดัน ลืมเรือไว้ก็ต้องทำใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้เศร้า ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บอ่าท่านผู้ชมเราได้เรือมาแล้ว แล้วก็ขุดโต๊ะคราฟทิ้ง ปั๊บปะลาปั๊บปะลาปั๊บ อยากหาโปเกมอนน้ำสักตัวนะท่านผู้ชมเราจะได้เดินทางกันได้สะดวกมากขึ้นนะ ส่วน part นี้เดี๋ยวส่วนจุดจบนี่ยังคิดไม่ออกนะ เราจะดูไปตามเกาะเรื่อยๆกันนะท่านผู้ชม เผื่อมีอะไรแบบน่าสนใจ อืมเรียบร้อยแล้วก็เรียกน้องกาไบมา อ๋อติดติดอ๋อ ผมว่าก่อนนี้เราน่าจะมาเดินเราน่าจะมาสำรวจแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่เราก็จะไปจุดเดิมของเราให้ได้นะท่านผู้ชม คลิปในวันนี้หรือในคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยปฏิปต่อกันสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผม อู้ น่าจะเป็น forest เป็นที่เกิดของเรควาซ่านะท่านผู้ชม ผมเดานะ เพราะมันเป็นแบบทุ่งดอกไม้ เอ้ยไม่ใช่ทุ่งดอกไม้ถุยเลยทุ่งทานตะวันเออ ไม่นานโอ้โหไม่ได้เจอนาน แล้วที่นี่จะมีอะไรน่าไปดูไหม ไอ้นี่มันที่เกิดเซเลบี้ได้นะท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้เนี่ย คุรุมายุนะครับท่านผู้ชมคุรุมายุ อืมเสียงอันดุดัน ไหนเอ่ย เดินทางดูสักหน่อยมีอะไรไหม มันก็ไม่มีนี่หว่า อืมหนู นี่หนูหัวหนูหัวไอ้ไอ้นี่เป็นของอโลล่าฟอร์มนะท่านผู้ชม เฟรมชาร์ต อืม